สำหรับคำถามที่ถามว่า เอ๊ะ เราควรจะใช้บ่อเกรอะหรือถังบำบัดดีครับ เรารู้กันโดยทั่วไปอยู่แล้วว่าการเลือกใช้ถังบำบัดเนี่ย มันดีกว่า แต่คำถามที่เราควรจะถามกันก็คือว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเราควรจะเลือกถังบำบัดด้วยคุณสมบัติอะไร แล้วถังบำบัดที่ดี มันควรจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราตามไปดูในคลิปนี้กันครับ ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ ก่อนอื่นครับมาดูการทำงานของถังบำบัดทั้งสองแบบกันลุงช่างขึ้นรูปให้ดูง่ายๆอย่างนี้ครับเอาแบบแรกก่อนแบบที่เป็นบ่อเกรอะบ่อซึมนำของเสียออกมาจากส้วมห้องน้ำที่เราใช้งานนะครับลงสู่บ่อเกรอะเสร็จแล้วมันก็จะตกตะกอนให้จุลินทรีย์ทำงานแล้วน้ำลอยตัวขึ้นเสร็จแล้วน้ำก็ไหลเข้าไปสู่บ่อซึมในบ่อซึมเนี่ยเราจะเจาะรูให้น้ำซึมออกแบบที่สองครับปัจจุบันเนี้ยเราก็ไม่ค่อยใช้แบบบ่อเกรอะกันแล้วล่ะนะครับเพราะเวลาน้ำใต้ดินมันสูงน้ำมันซึมไม่ออกเรียกกันว่าส้วมเต็มนั่นแหละการทำงานของถังบำบัดนะครับก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับปฏิกูลเข้ามาทางท่อน้ำเข้าเข้ามาแล้วนะครับส่วนตะกอนหนักก็จะตกตะกอนลงล่างส่วนที่เป็นน้ำก็จะผ่านตัวระบบกรองที่มีจุลินทรีย์อยู่หนาแน่นกรองสิ่งปฏิกูลนะครับแล้วน้ำที่ผ่านการกรองแล้วก็จะไหลออกทางท่อน้ำออกในขณะเดียวกันเขาจะมีท่อระบายอากาศสำหรับระบายกลิ่นหรือแก๊สทิ้งส่วนการคำนวณหาขนาดถังบำบัดที่เราต้องการจะใช้นะครับก็ง่ายๆครับก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้ว่าในบ้านเรามีคนทั้งหมดกี่คนอย่างตัวอย่างนี้เรามีทั้งหมดห้าคนในครอบครัวมาตรฐานการใช้น้ำต่อคนต่อวันเนี่ยอยู่ที่สองร้อยลิตรใช้เท่าไหร่ถือว่ามีน้ำเสียเท่านั้นเพราะนั้นแน่นอนครับเรารู้แล้วว่าหนึ่งคนใช้สองร้อยลิตรในบ้านเรามีห้าคนเอาปริมาณคูณกันเลยครับสองร้อยคูณห้านะครับแล้วต้องคูณค่าเผื่อนะครับไว้สำหรับกักเก็บก่อนที่มันจะระบายทิ้งเราใช้ค่าเผื่อที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเราคูณด้วย หนึ่งจุดห้า นะครับเสร็จแล้วเผื่อปริมาณสำรองเก็บกากนะครับที่เป็นของแข็งอีกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ลิตรนะครับเพราะนั้นสองร้อยคูณห้าคูณ หนึ่งจุดห้า แล้วบวกด้วยร้อยจะได้ขนาดถังบำบัดสำหรับบ้านครอบครัวมาตรฐานห้าคนนี้ก็คือขนาด หนึ่งพันหกร้อย ลิตรครับอ้าวทีนี้ฟังมาแค่นี้บอกว่าจะลุงช่างครับผมรู้แล้วได้ขนาดถังแล้วผมไม่ต้องดูต่อแล้วผมไปซื้อถังเลยได้ไหมเดี๋ยวกันครับรู้ขนาดแล้วเราต้องรู้อีกว่าเอ๊ะถ้างั้นจะเลือกถังที่มีประสิทธิภาพสูงสุดได้ยังไงมันต้องมีมาตรฐานมีวิธีทดสอบที่ต้องดูนะครับแน่นอนครับถังที่ดีต้องมีคุณสมบัติที่แข็งแรงทนทานทนการบีบอัดได้ไม่รั่วซึมถูกไหมครับเพราะว่าการเปลี่ยนถังบำบัดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายหลายบ้านเนี่ยทำแล้วอยู่ใต้พื้นเพราะนั้นต้องตัดปัญหานี้ทิ้งไปให้ได้มากที่สุดทีนี้ถังที่ดีต้องมีการทดสอบอะไรบ้างข้อแรกครับต้องผ่านการทดสอบ vacuum test หรือทนการรั่วซึมอ่าอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับถังต้องทนการรั่วซึมให้ได้ข้อที่สองครับต้องผ่านการ load test ถังฝังอยู่ใต้ดินถูกไหมครับเพราะนั้นมันมี load มีน้ำหนักที่กระทำข้างบนเพราะนั้นถังต้องมีความสามารถในการทนรับแรงที่กดทับได้ดีข้อที่สามครับต้องผ่านการทดสอบ tensile test ต้องมีความเหนียวทนการฉีกขาดได้ดีโดยการทดสอบนะครับต้องเป็นไปตามมาตรฐานมอกถังบำบัด สองเก้าหกสอง สองห้าหกสอง นะครับ และที่สำคัญถังที่ดีเนี่ยต้องเต็มปริมาตรไม่โกงลิตร และข้อสำคัญข้อสุดท้ายนะครับ ต้องไม่ลืมเด็ดขาดนะ ต้องป้องกันงูได้ด้วย ทีนี้ก็สงสัยกันแล้วสิครับว่าไอ้ถังบำบัดที่มีคุณสมบัติครบแบบที่ลุงช่างบอกเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวลุงช่างพาไปดูของจริง อ่านี่เลยครับ ถังบำบัดน้ำเสียไร้อากาศ DOS HERO สีดำทรงกลมตัวนี้เลยนี่นะครับสำหรับถังตัวนี้นะครับที่ลุงช่าง ลากมาให้พวกเราดูเนี่ยเป็นขนาดพันลิตรครับ แต่รุ่นนี้นะครับเขามีขนาดเริ่มต้นตั้งแต่ แปดร้อย ลิตร พันลิตร หนึ่งพันสองร้อย ลิตร หนึ่งพันหกร้อย ลิตร จนถึง สองพัน ลิตรเลยครับ ฮ่านี่เลยยังไม่หมดครับ และนี่เลยครับ DOS HERO FITT ขนาด หกร้อย ลิตรครับ รุ่นนี้นะครับตามรูปร่างเลยครับ เหมาะสำหรับบ้านใหม่ที่มีพื้นที่จำกัดข้างบ้านเล็กๆ หลังบ้านเล็กๆ จะเห็นว่ารูปทรงเขาจะเหมาะมาก กับอีกกลุ่มหนึ่งครับคืองานรีโนเวทนะครับที่ต้องการจะเปลี่ยนถังใหม่นะครับถังเดิมอาจจะเป็นบ่อเกรอะนะครับหรือถังบำบัดเดิมที่อาจจะนานแล้วต้องการเปลี่ยนถังใหม่นี่เลยรุ่นนี้เลยครับ DOS HERO FITT ซึ่งข้อดีนะครับคือถังตัวนี้ใช้พื้นที่ขุดหลุมเพียงแค่ เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง เอาง่ายๆแล้วกันนะครับหนึ่งเมตรก็สามารถจะฝังถังรุ่นนี้ได้แบบสบายๆแล้วครับ แล้วอย่างที่ลุงช่างบอกไปแล้วครับ มันสามารถเอามาใช้ทดแทนปลอกซีเมนต์ที่เราใช้ทำบ่อเกรอะเดิมเนี่ยได้เป็นอย่างดีเอามาดูคุณสมบัติหลักๆของถังรุ่นนี้กันครับ ข้อแรกเลยขนาดเล็กพิเศษ อย่างที่ลุงช่างบอกไปแล้วนะครับ ใช้พื้นที่แค่หนึ่งร้อยเซนหรือหนึ่งเมตรเท่านั้นเหมาะกับพื้นที่จำกัด ข้อที่สองนะครับก็นี่นะครับดูตรงนี้เลยเขามี stiffness ring นะครับช่วงกลางถังนะครับทำให้ต้านทานต่อแรงบีบอัดได้ดียิ่งขึ้นครับนอกจากนั้นนะครับยังมีโครงสร้างที่เป็นลอนทางตั้งเนี่ยอันนี้เขตที่เห็นนะครับทั้งด้านนอกด้านในทำให้ทนทานต่อการรับแรงอ่ะได้ดีกว่าถังทั่วๆไปครับและอีกข้อที่สำคัญนะครับ ความจุเต็มปริมาตรใช้งานครับเช่นระบุว่าหกร้อยก็จะได้ความจุหกร้อยเต็มปริมาตรที่ระบุไว้ครับและทำไมต้องเป็น DOS เพราะ DOS เขาใช้ Spiral Cross Flow Media นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดแบบไร้อากาศที่ประสานตัวกลางชนิด Cross Flow ที่มีพื้นผิวและช่องว่างเนี่ยสูงเข้ากับการจัดเรียงตัวแบบ Spiral ที่ทำให้ได้ประสิทธิภาพการบำบัดเนี่ยสูงมากนะครับและที่สำคัญนะครับถังบำบัด DOS ป้องกันงูโผล่ที่โถส้วมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับด้วยท่อภายใน Snake Guard Pipe ครับและแน่นอนครับด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงของ DOS นะครับก็ผ่านการทดสอบตามมาตรฐานของมก.ไม่ว่าจะเป็น Vacuum Test นะครับ Load Test นะครับหรือ Tensile Test นะครับซึ่งผ่านการทดสอบด้วยค่าที่สูงกว่ามาตรฐานทุกข้อเลยครับและอีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะครับคือเรื่องของปริมาตรตามที่ระบุไว้ DOS เนี่ยได้ปริมาตรบรรจุหรือกักเก็บเต็มปริมาตรนะครับซึ่งปริมาตรที่เต็มนะครับไม่ใช่ปริมาตรที่ ระบุอยู่ตรงนี้นะครับต้องเป็นปริมาตรที่อยู่ตรงระดับ ท่อระบายน้ำออกนะครับ เมื่อระบุว่า หกร้อย ลิตร หมายความว่าถึงตรงนี้ต้องกักเก็บได้ หกร้อย ลิตรเต็มครับ ส่วนข้อสงสัยที่บอก เอ๊ะ มันกันงูได้ไง อ้าว ดูรูปง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ถังบำบัดทั่วไปนะครับ มีท่อเข้ามา แล้วก็จุ่มลง เสร็จแล้วก็มีท่อเอาน้ำออก งูสามารถเข้ามานะครับ แล้วก็ผ่านมีเดียในถังได้ แล้วก็สามารถเลื้อยเข้าบ้านเราได้ แต่ของ DOS นะครับ เนื่องจากเขาใช้ตัว Spiral Media นะครับ งูไปต่อไม่ได้ครับ ก็สามารถจะป้องกันงูได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ก็ตัดสินใจได้ไม่ยากแล้วใช่ไหมครับ สำหรับคนที่ตัดสินใจจะใช้ถังบำบัดน้ำเสียนะครับ ก็สามารถเลือกหาซื้อ DOS ได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายที่มีโลโก้ DOS Life ทั่วประเทศครับ อย่าลืมนะครับ เมื่อเราต้องเลือกถังบำบัดทั้งทีก็ควรเลือกที่มีคุณสมบัติที่ดีครบ เพราะเราคงไม่ต้องการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ในอนาคต อย่าลืมเลือกถังบำบัด เลือก DOS